สวัสดีครับเพื่อนๆอันนี้คณะคณะมาเบิ่งงาน จากไชยวาน พูดนะโอ
อยู่ในอันหลายด้อกอยู่
ย ไปเข้าไปเก็บกัน
ซุมมันเหลียงแล้ว
โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นของฝากแล้วครับนี่ ได้อยู่ดอกพอได้แกงเด้อ <laughs> มายามมันบ่หลาย พอได้แกงเอาเก็บเลยครับเข้าไปเก็บเอารถบัสนี่ โอ้พี่น้องมาจากทางไชยวานพุ่น เพิ่นนั่น มาบ่ถึกยามถ้าถึกยามช่วงมันหลาย
ย่ามมันออกครับบ่เทื่อละสองตาสามตา
สามตาแล้วครับผมเตรียมไว้สามตาอยู่แล้วครับเตรียมละสามตาอยู่แล้วครับ
สามตา
ครับผม
ยั่งยืนบ่เยอะนี่
ไปย่างไปนั่นแหละครับ
ฮะ บ่ยั่งบ่เยอะนี่
บ่โว้ยอย่าว่าย่างครับสี่สิบกิโลก็ยังได้แย่งกัน แย่งกันผู้ใดเขาเจ้าอันผู้ผู้อันสิเอาไปขายก็มาผู้สิเอาไปกินก็มามันก็เลย
ครับ ครับครับ
นั่น ไปให้เขาไปเก็บรถเด้อพากันเขาไปเก็บเลยครับ สิเป็นของฝากของต้อนกันครับ
โอ้อันนี้ซุ่มนี่ซุ่มนี่มันอันนี้เนาะ
ครับ
ถุงตัวไฟมันโดนนกกระเพียงหัวเขาเนาะ
อันหลังบ้านนี่มันแปดปีนี่แหละครับ
ครับ
เพิ่นอันมันเป็นหินเนี่ยสังเกตเด้อเห็นบ่
อืม
มันสั้นล่างมันเป็นหินน้ำนอเขาเอิ้น มันสิบ่ค่อยงามแต่ว่าหังมัน
ออกจากนี่
อย่าลืมว่าเห็ด
มันก็เกิดคือเก่า
เกิดหมด ว่าแต่มีต้นยางว่ามีแต่ตัวแลนเชื้อจังได๋ก็เกิดครับ อันหินเป็นสั้นเป็นสั้นไปข้างล่างน่ะปลูกอิหยังก็บ่งามเด้ครับบ่อันนี้มันนั่น
อันนี้ถังหมักมันเลยครับ
ขี้ปลาทูเพิ่นดอกนี่บ่ได้เกี่ยวกันครับอันนี้เนาะ
อ๋อดีค่ะ นึกว่า
<laughs> โอ้ทำอันนั่นมัก
หมักไอ้สองปี
เหม็นปานนี้นี่ห่วยบ่มีไผเอาดอก ไปก็จะให้เขาไปเก็บแล้วเพิ่นเห็นอยู่ทางโซนทางพุ่น
เห็นหลายดอกอยู่อยู่ว่าเลย
ไปแต่ว่ายุงหลายๆเด้
ดอกเลี้ยงแล้ว
ดอกนึง <laughs> เห็นบ่เนี่ยแกะเอารถหั่นน่ะมันสิรถเหยียบแกะเอารถครับ รถสิเหยียบแล้วหั่นมันบ่ค่อยงามปานใด ไปป๊าดมาจากอำเภอไชยวานพุ่นเด้อเพื่อนๆ
อืม
คักอยู่ดอก
บ่เต็มบ่คันบ่ยามมันออกคักๆ
มายามมาเยี่ยมกัน เต็มแล้วครับ <laughs> เต็มแต่ว่าอันใบหนาปีนี้จะได้กวาดใบออกครับมันเกิดหลาย
อื ม ยามมันออกคักๆนี่เนาะใบไม้ใบอันนี้มันเน่าด้วย
ครับ ครับ เสร็จแล้วพากันเห็นอยู่ไสเก็บเด้อ นี่มองเห็นบ่ล่ะ ทั้งแต่เก่าก็ แถวนี้แม่นหมดเลยเหรอ
แสดงว่าเก็บแล้วมื้อเช้า
เก็บบ่มือบ่มื้อวานนี่ครับบ่ได้เก็บมื้อเช้ามื้อวานนี่เด้ นี่เด้เออนี่กลุ่มหนึง
มาเก็บเห็ดเก็บเห็ดกันเด้อ
พอได้เก็บอยู่กลุ่มนี้ครับ
กันเด้อค่ะ
มื้อเช้าเก็บแล้วสองเข่งแล้วมื้อเช้า
ครับ เอาเก็บเอาพอได้ไปแกงโอ้ยมาบ่ถึกยามไป
นี่ชุดใหม่มันขึ้นใหม่ดินี่บ่
มันขึ้นใหม่ครับนี่มันขึ้นใหม่
มันขึ้นใหม่ดิซุ่มนี่เนาะ
เสียดายช่วงช่วงทักหาพี่อะเนาะใหม่ๆอะเนาะ
<laughs> ช่วงนั้นหลายๆ
หลาย
ตอนนี้อันไอ้คลิปที่ลงอันนั้นได้แสนได้แสนคนเบิ่งแล้วเด้เนี่ย
อืม
ๆอืม
อันคนเขามาเบิ่งอันตอนเฮ็ดเอาลง
ซุ่มนี่มันขึ้นใหม่แม่นบ่ซุ่มมื้อเช้าเอาไป
ขึ้นไหม สมมันจะดอกน้อยดอกนี่เห็นบ่นี่
แม่นแม่น
หินหินแห่หมดเด้แถวนี้
แม่นคันคันหินแห่
<laughs> เบิ่งสังเกตเบิ่งหินรถนั่น
อื
มันสิเป็นจั่งซี้
อ่าดอกมันสิบ่ค่อยใหญ่คือจั่งพวกในดินปานใด
ม
หินแห่ โอ้มาไกลพี่น้องทาง
โอ้ช่วง ว่าว่า
ไชยวาน
ว่า
ใจมัก
แต่ว่าช่วงนั้น
ครับ
ใจ
ครับ
ใจมัก
มาก
ใจมัก
อืม
บ่พากันอัดวิดีโอไว้ไปเบิ่ง เดี๋ยวถ้าเบิ่งนำผมก็ได้นี่แต่ว่าผมสิลงคลิปยาวเดะ
อืม
ไปขออยู่หม้องใดไปเก็บหม้องนั้น
พ่อมอง
อีกวะ
ก็อยู่ไสหลายหลาย
หมดแล้วค่ะ
บ่
ดอกอยู่ดิดอกเหลืองๆอยู่ดอก
โอ้ ข้างในมีบ่หาเบิ่งดู
ท่านน่ะเขาไปหาเบิ่ง
พอได้เติมกันมันมีแต่ไข่แหล้วส่วนมากก็เลย
แม่นค่ะเพราะว่ามันสิเป็น
บ่ดอกดอกเห็นหลายอันอยู่เห็นหลายอันอยู่ดิ
ไปย่างลงไปนั่นก็ได้ย่างพาไปนั่นก็ได้ อ๋อ มีไข่มีหยังโอ้แถวนี้ก็ได้เพราะว่าเก็บไปแล้วนะ เก็บไปแล้ว
มันสิเกิดไปหมดบ่คะนี่
เก็บไปหมดแล้วครับขึ้นเต็มหมดแล้วครับถ้ายามมันขึ้นต้องถ่ายรอบสองแล้วเพราะมันเก็บไปแล้วนี่ช่วงนี้ รอบ แรกหมดแล้วก็ถ่ายรอบสองแล้วครับบัดนี้
ที่ที่ที่ดอกนึงที่
โอ้เด้
ไปล่ะ
เออย่างเก็บเอา บางทีใบมันหนาจังซี่เราบ่รู้เด้นี่ ใบหนาเกิน
โอ้มันใบไม้เน่ามันก็นี่เนาะ
เอา โอเคครับเพื่อนๆแค่นี้เด้อ
ว่าเห็นอยู่